ตอนนี้เราก็อยู่ที่
Food Corner ของ
ฟู้ดอะไรเนี่ยที่ดอนเมือง
จาน ตอนนี้จะหาข้าวโพดกาเล็ต
ดอนเมืองใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมาทำอะไรครับพี่
มาหาซื้อข้าวโพดกาเล็ตครับข้าวโพดกาเล็ต
ข้าวโพดกาเล็ต
กาเล็ต กาเล็ตเนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปดูก่อน
อร่อยไหม
อร่อยมากแพงมาก
ข้าวโพด
นี่คือพามาดูเฉยๆนะไม่ได้พา
ข้าวโพดกาโว <laughs> ต้องเต้นนะถ้ากาโวต้องเต้นด้วยนะครับผม เนี่ยครับ
หาข้าวโพด โกโก้ปะไม่มีกินไอติมกันก่อนเลยดีกว่าไหม เนี่ยมันไปที่ไหนอะมันเหมือนกับ
ถามไหมครับ
ถามไหนใช่เหรอ
เดินไปก่อน
นี่มันอาหาร
ไม่รู้อ่ะเดินไปก่อน ก็ทางนี้มันไม่มีแล้วอ่ะ มันมีกี่ชั้น
เราก็ถ้าไม่ได้กินอะไรเราก็จะมากินของหวานกันแทนนะคะ
ของหวานอ้วนนะครับ
ตอนนี้ก็คือถ้าจะไม่เหลือเอวกันแล้วค่ะ อะไรก็อร่อย
แต่อ้วนแล้วก็ยังสวยเหมือนเดิม
สวยๆใช่หน้าตาดี เน้นหวานเย็น
ขนมไม่ใช่แบบ
ไม่ใช
เอาแพง่
อ่ะ
ไม่
ค่ะข้าวโพดกาเล็ตอยู่ตรงไหนนะคะ ตอนนี้ไม่มีแล้วเหรอคะ เขาเอาไปแล้วไม่มีแล้วงั้นเราไปกินไอ้นี่ก็ได้ไปกินไอติมเดลี่ควีนก่อนก็ได้เนาะ
เดลควีน
ใช่
ไป เดลควีนตรงไหนครับเดลควีน
โน่นก็ได้ หาอะไรหวานๆหรือจะกินอันนี้ กินไอติมดีกว่ากินไอติมเหรอเอากินไอติมตรงนี้ไอติม
อะไรมัน
แก้หน้าจากการที่ว่ามันไม่มี ไม่รู้จะกินอะไรไอ้นั่นไม่มีนี่ไม่มีก็เลยอะไรก็ได้ที่กินได้เอากินไว้ก่อนนะคะ
อืม
รู้สึกว่ายอดของเขาอะปิงปิงธนพลชาแนลไปเป็นยอด sub เป็นแสนแล้วอะดูเดี๋ยวแป๊บเดียวเองอะ
ครับผม
ไม่น่าเชื่อเลยอะ
สุดยอดนะครับ
ใช่เก่งมากเลยค่ะสุดยอดน้องชายดิฉันเองค่ะ นี่เลยค่ะ
นะเดลควีนนะครับผม
เดี๋ยวได้กินแทน ข้าวโพดไม่มีแล้วค่ะ กินอะไรกันสั่งเลยค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะข้าวโพดกาเล็ตไม่มีแล้วเหรอคะ
อะไรคะ
ข้าวโพดกับกาเล็ตอะค่ะ ที่เหมือนในพารากอนไม่มีแล้วใช่ไหมแต่ก่อนที่นี่มีไม่มีแล้วเนาะ
ในสนามบินไม่ร่วมรายการนะคะ
อ๋อเหรอ งั้นเอา อะไรครับ
เอาอะไร
นี่สตรอเบอรี่ อะไรเอาอะไร
ผมเอาโอริโอครับผม
แล้วก็โอริโอ แล้วก็
เอาอะไร
เอาอะไรกันน้องบี
สั่งไม่เป็นสั่งไม่เป็น
สั่งไม่เป็น
น้องบีไปไหนอะ
เอาเป็นผมก็ได้โอริโอ
บี
ยังบีไม่กินลูก
น้องบีไปไหนละ
มาแล้วมาแล้ว
น้องบีเอาไหนมีไหม
มาแล้วมาแล้ว
ไม่มีเหรอ
ไม่มีเพราะอะไรนะลิขสิทธิ์ ไม่เข้าร่วมรายการใช่ไหม
เขาเป็นใช่แต่ก่อนมันเคยมีแต่ตอนนี้คือไม่มีแล้ว
ในสนามบินเคยมีแบบ
ใช่ค่ะ
พอดีที่ย้ายมาอยู่
อ๋อ
อ๋อ
เพราะพี่จะซื้อที่นี่กินตลอดเลย ข้างบนมีอีกชั้นมันไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
มีแค่ชั้นนี้ใช่ไหมตอนนี้ เอาเมื่อกี้ของน้องบีเอาอะไร
หมอกินไหม
กินไปแล้วสั่งสตรอเบอรี่กับโอริโอ
อืม
สตรอเบอรี่2โอริโอ1พี่มยมอะไร สั่งไม่เป็นเอาชาเขียวหรือเอานี้อันนี้
เอา โอริโอดีกว่าของผมอ่ะ original
อ่ะโอริโอ2สตรอเบอรี่2
ขนาดกลางเลยไหมคะ
ได้ค่ะ แล้วเอาอะไรอีกไหม
เสร็จแล้วจะไปไหนต่อครับพี่ไป
หากิน
คนอื่นนะ
ไหนต่อ
ลงไปหาป้าแตนกับลุงพลค่ะกับรถ
ไม่เราจะไปกินข้าวอะไรไหมหรือว่าจะไปไหนต่อ
ที่แรก ก็เดี๋ยวไปที่ภาวดีแป๊บหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็ไปอัดเสียงกับพี่จอห์นเดอะวอยซ์
อ่าจำไว้
จอห์นเดอะวอยซ์นะคะ
โอเคครับผมไม่เป็นไร
หรือเป็นกระป๋องคะลูกค้า เป็นถุงนะ
เจอนะครับผม อันนี้นะครับที่เป็นตามหาตั้งนาน
ถุงกันกระป๋องกัน เดินตามหาใช่ค่ะ
แล้วก็เจอนะครับผม
1,090 400 กว่า
สุดยอดเลย
ข้าวโพดเนาะ
ป๊อปปัง
ลองชิมก่อนได้
เคยกินแล้วครับผมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
จริงไหมเดี๋ยวผมจะกินหมดไหม
หมดแน่นอนครับผม
เหมือนน่ากินมากเลยนะ
ว้า น่ากินครับน่ากินครับอันนี้ใช่ไหมที่น่ากิน
ไม่ค่อยเลยเนี่ย
ของโปรดพี่เหรอ
ใช่ มันอร่อยอ่ะ
อร่อยจนห้ามไม่อยู่
อร่อยห้ามไม่อยู่
ยอดครับผม
กำลังรอดูเชล
510 บาทค่ะ
ไม่ได้กัน เอาอีก
ถุงนึงนะคะเป็นถุงเล็กหรือถุงใหญ่คะถุงเล็กถุงใหญ่คะ
ฝากลุงกับป้า
ถุงใหญ่ก็ได้
อ่า
เป็น1,020 บาทถูกไหม ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
คนขายก็สวยมากนะครับ
คุณขายสวยยิ้มหวานด้วยค่ะ
ยิ้มหวานด้วยครับ
กระป๋องนึงเยอะเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าเป็นแบบ
มีสีชมพูไหม
มีค่ะ
เอาสีชมพูเป็นคาราเมลธรรมดาหนึ่ง
ได้ค่ะ
เป็น1,500 พันเท่าไหร่นะ
ตอนนี้1,020ค่ะเพิ่มอีก435 บาท
เป็น 1,455
55
แถมไหมครับผม
แถมให้ชิมไง
ได้นะคะ
แถมไหมครับ
แถมคนขายไง
น้ำขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
ขอชิมขอชิมขอชิมทุกถ้วยเลยลูก
ขอชิมทุกรสเลยนะครับ
ทุกรสเลยนะครับ เป็นไงเจ๋งมากน้องชายดิฉันขอชิมทุกรส
ครับผม ต้องขอชิมครับ
แต่ว่าพวกคาราเมลแมคคาเดเมียจะเหมือนกันนะคะรสชาติแค่แมคคาเดเมียกับแอลมอนด์มีถั่ว
มันจะแพงกว่าใช่ไหมแล้วก็เนยแล้วก็ชีส
เอาใส่แก้วเดียวก็ได้ครับ
มีชีส
หนูว่าแก้วเก่าก็ได้นี่ แค่ข้าวโพดอย่างเดียวเกือบ 2,000 บาทนะคะ เอาเข้าไปกับการกิน ดูท่ากินของเขาก่อนนะคะ อันนี้
บ้านผมเรียก
เลข
ข้าวตดแตก
อะไรนะ
ข้าวตดแตก
ข้าวตกแต่ง
รู้จักข้าวตดแตกไหมครับ
หน้างงไปเลยคนเพชร
ข้าวตดแตก รู้จักข้าวตดแตก โอเคครับไม่เป็นไรผ่านไป เดี๋ยวผมเอามาให้พี่ชิมข้าวตดแตกพี่
บ้านเราเรียกข้าวโพด
อร่อยมาก
แต่ว่าพี่ว่าเม็ดอะคาเดเมียจะอร่อยสุด เม็ดอะคาเดเมียมันจะแพงสุด จะแพงสุดแล้วก็อร่อยสุด
อืม
เนี่ย
อร่อยจริงครับ กินกับไอติม
ขออนุญาตนะคะ
อร่อย
นับเงินนะคะ
ค่ะศาสตร์มหาเนี่ยอ่ะ
ชิมครับชิมชิมชิม
พี่จะเก็บอันนี้เลย
คือเลยครับผม คือเลย
แผนกชิมของน้องชายดิฉันค่ะ
ดี
ไหนๆเสียไปตั้งเยอะแล้ว
ครับ
ต้องกินให้คุ้ม
พี่ปิงบอกว่าพี่ปิงหิวข้าวแล้ว
ฮะ
ตาก็หิวข้าว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกไปทำที่จะทำเสื้อก่อน
ไม่มีปัญหาครับผม มาครับ
ดูราคา 4,780 ก็มี นี่มีอันนี้แล้วขอบคุณค่ะ
ไป
ยังไม่ได้ของอย่าเพิ่งไล่
เอาเหรอโอ้โหไม่ได้แล้ว
ถุงละเจ้านะคะลูก
เอาเลยไหมครับป้า
อร่อยนะ
เอาเลยไหม
อร่อยค่ะ อันนี้สองอันสองอัน
อ่าครับ
สองอัน
กล้องนี้กล้องนี้ โอเคครับ
อร่อยนะ
โอเคครับฝากช่องเลยครับฝากช่องด้วย
เอาไปให้ถุงหนึ่งนะคะข้างหน้า
ขอบคุณมากนะคะ
ปิงปิงธนพล Channel นะครับผม
ขอบคุณค่ะ ลองชิมเลยดีกว่าอะ ลองไหมล่ะคาเดเมีย
ยังไงก็เหมือนกันชิมทำไมก็ชิมได้ไหม
ไม่เหมือนอันนี้เมื่อกี้เขาไม่ได้ชิมเพราะมันแพงกว่า
เอาละครับ
ชิมได้ค่ะ
ชิมได้ใช่ไหม
นะ ลองชิม
เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้คาเดเมียปะ
เมื่อกี้คาราเมล คาราเมล
เฮ้ย
แต่คนละเรื่อง ถ้ากินอันนี้จะรู้ว่าข้าวโพดมันอร่อยเลย
เหมือนกัน ว่า
นะอ่ะ
พอแล้วครับ
เดี๋ยวอันนี้เองอ่ะ
พอแล้วเมื่อกี้เขาบนรถไม่เอา
ไป
ขอบคุณมากครับเอาพี่เอานี่เหรอไม่เอาเหรอเนี่ย
เอาสิ
ทิ้งเลย เออครับผม
ลืมเลยนะบอกว่า
อร่อยมากครับ
เขาจะอะไรนะ